คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
ทุกเรื่องราวที่ประชาชนต้องรู้ ทุกนโยบายรัฐที่ประชาชนควรรู้
กับรายการคนคุยข่าว ฟังข่าวง่ายๆ ใกล้ฉัน
โดย แม้ว หทัยกาล นาดี ไข้เลือดออกเนี่ยยังต้องบอกว่าฆ่าชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ ตอนนี้ต้องมีข้อมูลออกมานะคะ เสียชีวิตแล้วเนี่ย 15 รายค่ะ ส่วนผู้ป่วยค่ะ ทะลุ 13,000 คนภายใน 5 เดือนเท่านั้น คุณผู้ชมคะโรคไข้เลือดออกเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ นอกจากโรคโควิด -19 แล้วก็โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ ก็ยังคงเผชิญกับโรคประจำถิ่น โรคไข้เลือดออกนี่ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นอยู่นะคะ ปี 2568 เนี่ยค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้มีการประกาศเป้าหมายที่มีความท้าทายนะคะ นั่นก็คือจะลดอัตราการเสียชีวิตจากไข้เลือดออกให้เหลือศูนย์นะคะ สถานการณ์โรคไข้เลือดออกโดยเฉพาะตอนนี้หน้าฝนค่ะ คุณผู้ชมคะปี 2568 มาดูตัวเลขกันนะคะ ผู้ป่วยสะสมระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 มิถุนายน 2568 มากกว่า 13,000 รายนะคะ อันนี้เพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้นนะคะ มีผู้ป่วยไข้เลือดออกนะคะ ที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 15 รายแล้วค่ะ โดยผู้ป่วยกระจายอยู่ในช่วงทุกอายุทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงวัยเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาปัจจัยเสี่ยงนะคะ ในกลุ่มผู้ที่เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือประมาณ 45.5% นะคะ ถือว่าเยอะเลยนะ เกือบครึ่งนะคะ 45.5% ค่ะ เป็นกลุ่มที่ใช้ยา NSAID หรือว่ายาอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์ ยาอันนี้ค่ะ เป็นยาที่ใช้ในการรักษาอาการปวดบวมอักเสบ แล้วก็อาการไข้ แล้วก็มักใช้ในการรักษาอาการปวดจากหลากหลายสาเหตุเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัว ปวดประจำเดือน ปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ ข้ออักเสบต่างๆ ข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ โรคข้อเสื่อมนะรวมไปถึงเรื่องของการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือว่าการออกกำลังกาย แล้วเขาก็ใช้ยากลุ่ม NSAID เนี่ยแหละค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ 36.4% เขาเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวค่ะ 36.4% อีกหนึ่งกลุ่ม คือกลุ่มที่ไปโรงพยาบาลล่าช้า นั่นก็คือหลังจากเขาป่วยใช่ไหมแล้วก็มีไข้ใช่ไหมคะหลังจากที่มีไข้ไปจนถึงวันที่4ค่ะเขาถึงจะไปหาคุณหมอนั่นก็คือช้าเกินไปเนื่องจากว่าโรคไข้เลือดออกเมื่อเป็นแล้วบางครั้งไข้ขึ้นสูงถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอันตรายถึงชีวิตแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยสุดท้ายที่เสี่ยงสำคัญเลยนั่นก็คือภาวะอ้วนนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะในต่างประเทศค่ะเขามีการฉีดวัคซีนนะคะให้กับผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกแต่ว่าในประเทศไทยค่ะตอนนี้เป้าหมายนะคะเขายังต้องการที่จะลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกค่ะให้เป็นศูนย์เขาจะมีแนวคิดเขียนว่า วันไข้เลือดออกอาเซียนเนี่ยนะคะปี 2568 ก็คืออาเซียนร่วมใจสร้างอนาคตปลอดภัยไม่ป่วยตายด้วยโรคไข้เลือดออกนะอันนี้เป็นเป้าหมายปี 2568 ซึ่งสิทธิ เรื่องต่างๆนะคะก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเป็นเป้าหมายสำคัญเมื่อกี้บอกว่าในต่างประเทศนะคะเขามีการฉีดนะฉีดวัคซีนไข้เลือดออกอย่างแพร่หลายอยู่แล้วแต่ว่าในประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะวัคซีนเนี้ยสำหรับวัคซีนโรคไข้เลือดออกอะค่ะคือมีให้ฉีดแต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมที่จะอยู่ในสิทธิ์การรักษาขั้นพื้นฐาน นั่นหมายความว่าอะไรประชาชนถ้าจะฉีดนะคะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองซึ่งต่อเข็มนะคะอยู่ที่หลักพันและการฉีดก็จะต้องฉีดให้ครบ2เข็มด้วยนั่นหมายความว่าจะต้องเป็นหลักหลายพันบาทเลยทีเดียวทำให้ผู้ที่มีเงินน้อยรายได้น้อยนะคะยังเข้าไม่ถึงโอกาสในการรักษานะคะแล้วก็การป้องกันโรคไข้เลือดออกอย่างแท้จริงนะคะนอกจากนี้นะคะ ข้อมูลของ WHO ค่ะหรือว่าองค์การอนามัยโลกนะคะข้อมูลนี้บอกว่าการฉีดวัคซีน โรคไข้เลือดออกเนี่ยนะคะเขาเป็นเขาเรียกว่า มีประสิทธิภาพในการที่จะลดการป่วยหนักและต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลได้มากถึง 80-90% อันนี้เป็นข้อมูลจาก WHO นะคะเป็นประสิทธิภาพของวัคซีนที่สำคัญมากๆโรคไข้เลือดออกนะคะ คราวนี้ค่ะ หลายคนนะคะที่มีรายได้น้อยเนี่ยเข้าไม่ถึงวัคซีนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเองก็ยังไม่ได้ครอบคลุมถึงวัคซีนตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็รักษาไม่ทันท่วงทีการเสียชีวิตก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นข้อกังวลแหละหลายๆคนนะคะว่าเอ๊ะแล้วคราวนี้จะทำอย่างไรเพราะว่าโรคไข้เลือดออกบางทีก็มากับยุงเนาะหน้าฝนประเทศไทยยุงก็เยอะด้วยแล้วก็กรมควบคุมโรคอะค่ะเขามีมาตรการเขาต้องการที่จะควบคุมไม่ให้คนเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะ ไม่เกิน 70,000 รายอันนี้เป้าหมายนะแล้วก็ต้องการให้การเสียชีวิตเนี่ยเป็นศูนย์ด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมการทำสิ่งนี้ได้จะต้องมีมาตรการในการควบคุมโรคที่เกิดขึ้น มาตรการการควบคุมโรคไข้เลือดออกที่จะเกิดขึ้นนะคะ อันดับแรกค่ะ เรื่องของระบบพยากรณ์และแจ้งเตือนล่วงหน้านะคะ ระบบนี้นะคะเป็นระบบที่สำคัญที่จะสามารถแจ้งให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ ตอนนี้เกิดโรคระบาดโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ไหนอย่างไรอะไรแบบเนี้ยก็เข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้าตรงนี้ สามารถทำให้ลดการป่วยได้ต่อมาค่ะ ช่องทางด่วนในโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยสงสัย อันเนี้ยเขาจะใช้ชุดตรวจวินิจฉัยนะคะ ในการตรวจที่ให้ความรวดเร็ว รวมไปถึงการส่งเสริมพื้นที่ปลอดลูกน้ำยุงลายในพื้นที่นั้นๆนะคะ เช่น โรงงานปลอดไข้เลือดออก พื้นที่อำเภอเทศบาลอะไรแบบนี้ปลอดไข้เลือดออกสำนักงานหมู่บ้านต่างๆนะคะ เป็นการส่งเสริมในชุมชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้น คราวนี้มาดูในเรื่องของอาการกันบ้าง อาการที่ควรจะต้องระวังนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่ มีอาการเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มั่นใจแหละว่าเอ๊ะจะเป็นไข้เลือดออกหรือไม่ อาการที่พบได้บ่อยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ไข้สูงลอยนานเกิน 2 วัน คือมีไข้สูงแล้วก็สูงอยู่อย่างนั้นไข้ไม่ลงนานเกิน 2 วัน รวมถึงมีอาการอ่อนเพลียค่ะ ปวดหัวนะคะ ปวดศีรษะ ร่างกายมีจุดแดงเล็กๆตามลำตัว ส่วนมากที่เวลาเจอบางทีก็จะเจอที่แขนที่ข้อพับต่างๆนะคะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ จากการไม่สบายปวดหัวด้วยคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะคะ ร่างกายมีจุดแดงอันนี้สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าใครที่มีอาการที่ต้องสงสัยแบบเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ รวมถึงมีไข้สูง แล้วก็ 2 วันแล้วยังไข้ไม่ลดเลยหรือว่าไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์ค่ะ ห้ามซื้อยาลดไข้นะคะ หรือว่ายาชุด หรือว่ายาแก้ปวดกลุ่มเนนเซดเนี่ยนะคะ มากินเองไม่ได้นะคะ ยากลุ่มนี้นะคะ บอกชื่ออีกทีหนึ่งนะคะ พวกไอบูโปรเฟน แอสไพริน อันนี้ห้ามซื้อมารับประทานเองเด็ดขาด เพราะว่าถ้าป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกอะค่ะ จะทำให้ผู้ป่วยอะค่ะ มีเลือดออกมากขึ้น แล้วก็มีอาการหนักมากขึ้นด้วย และจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังพบแพทย์อย่างเดียวนะคะ คุณผู้ชมคะ
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast